สวัสดีครับปี้น้องครับ วันนี้เกษตรยุคใหม่ขวัญใจล้านนาจะปาปี้น้องมาเยี่ยมมาผ่อ วันนี้ผมหื้อศาลานะครับ ช่างเหล็กมาทำนะ โครงสร้างปุกมุงนะครับ ศาลานะครับ ในสระนะครับ ปี้น้องครับ ซึ่งได้ตั้งปลูกเสาไว้ประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วนะครับ ซึ่งบ่ได้มีโอกาสได้ทำ วันนี้ได้เวลาฤกษ์งามยามดีแล้วครับ ปี้น้องครับ นะครับ ของวันตี้ 20 นะครับ ตุลาคม 2564 นะครับ เป๋นเจ๊าตี้มีแดดบ่ใค่แรงนักนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะปาปี้น้องนะ ได้มาย่ำมาผ่อ ผมจะทำศาลาในสระนะครับ ปี้น้อง ไว้เพื่อต้อนรับนะ หื้อกับปี้น้องนะ ตี้ได้มาแอ่วในไร่ในสวนของผมตี้นี่นะครับ ผมได้ตั้งใจ๋จะทำศาลาตรงนี้ไว้นะ เวลาทำงานทำหยังแล้วนะครับ มันฮ้อน เฮาก็ได้มาพักผ่อนได้ และในอนาคตอาจจะบูรณาการนะ เปลี่ยนแปลงเป๋นสถานที่ต้อนรับ หรือว่าร้านนะ กาฟงกาแฟนะครับผม ปี้น้องครับ ซึ่งขนาดนะ ความกว้างก็อยู่ประมาณ ระหว่างเสาก็อยู่ตี้ 3 เมตรกึ่งนะครับ ปี้น้อง ตั้งใจ๋จะทำอยู่กว้างประมาณสัก 6 เมตรนะครับ ปี้น้องครับ เสานะ ในตรงนี้นะครับ ผมได้เตรียมหื้อศาลาเปิ้นขุดนะ แล้วก็ฝังเสาไว้ในต๋อนตี้น้ำมันบ่มีเตื้อนะครับ ต๋อนนี้น้ำมันขึ้นมาแล้วครับผมนะ ซึ่งความสูงจากระดับพื้นสระนะครับ แล้วก็มาหื้อหานะครับ นะ ตี้จะเป๋นคานเสานี่ก็ตกอยู่ประมาณ 3 เมตรนะครับ ปี้น้องครับ นะ ซึ่งวันนี้ก็ได้เป๋นฤกษ์งามยามดีแล้วครับ เป๋นวันออกพรรษาของปี๋ 2564 พอดีนะครับ นะฮะ ส่วนปื้นนะครับ รองปื้นนะครับ จะใจ๊เป๋นเหล็กนะครับ ปี้น้องครับ โครงสร้างโครงหลังคาก็คงจะใจ๊เป๋นเหล็กหมดนะครับ นะ ส่วนปื้นก็ได้เตรียมไม้ไว้บางส่วนนะครับ ได้ซื้อไม้บ้านเก่าของญาตินะครับ ตี้เปิ้นได้รื้อบ้านเก่านะครับ แล้วลูกเปิ้นบ่ต้องก๋านอยากได้บ้านใหม่นะครับ ก็เลยได้ซื้อเตรียมไว้นะครับ เพื่อจะเอามาทำปื้นนะครับ ก็ได้เตรียมไว้นะครับผม น่าจะเพียงพอนะครับ นะครับ ปี้น้อง วันนี้คงจะเป๋นวันแรกนะครับ ตี้จะได้อัปเดตหื้อกับปี้น้องได้ผ่อนะครับ เป๋นศาลาในสระนะครับ คงจะบ่อยู่ก๋างสระพอดีนะครับ อยู่ขอบๆ หน้อยนะครับ นะ บางส่วนก็ไม้นะครับ ตี้มีอยู่ ก็เลยเอามาทำคานทำหยังนะครับ เสาหยังต่างๆ ก็ได้เสาไม้บ้านเก่าของหมู่ญาติตี้เปิ้นได้รื้อบ้านเก่านะครับ ปี้น้องครับ วันนี้เป๋นวันแรก เดี๋ยวมีก๋านเปลี่ยนแปลงอย่างใดปั๊บเนี่ย ก็จะได้ถ่ายทำหื้อกับปี้น้องได้เยี่ยมได้ผ่อกั๋นนะครับ ปี้น้องครับ ครับ ปี้น้องครับ วันนี้เฮามาอัปเดตนะครับ ก๋านนะสร้างศาลาในน้ำนะครับผม ซึ่งวันนี้เป๋นวันตี้ 3 นะครับ ผลสำเร็จหรือว่าผลสำเร็จของช่างนะครับ ตี้ได้ทำนะครับ ต๋อนนี้เฮาก็ได้วางเหล็กนะครับ ขนาด 3 นิ้วนะครับ ใจ๊เหล็กขนาด 3 นิ้วนะครับ เป๋นเหล็ก 3 คูณ 3 นะครับผม วางไว้ด้านปื้น แล้วก็ได้มีก๋านปุกมุงนะ โครงสร้างหลังคาแล้วนะครับ ปี้น้องได้เฮามาดูใก้ๆ กั๋นแหมหน้อยก็ได้ครับ เดี๋ยวจะได้ปาปี้น้องไปยำครับ วันตี้ 3 นะครับ ปี้น้องครับ นี่นะฮะ เฮาใจ๊เหล็กตี้วางเป๋นลักษณะเป๋นตงนะครับ นะครับ ปี้น้องครับ ใจ๊ 3 คูณ 3 นะครับ จะบ่ใจ๊ 4 คูณ 2 ครับ เนื่องจากว่าดู 3 คูณ 3 นี่มันจะมีความแข็งแรงกว่านะครับ นะครับ แล้วก็มันมีพื้นตี้เฮาจะได้ตี๋เหล็กวางปื้นนะครับ จะได้กว้างขึ้นหากเฮามีก๋านต่อไม้นะครับ ปี้น้อง นะครับ โครงสร้างหลังคานะครับ ปี้น้อง ต๋อนนี้นะ ส่วนเสาไม้ตี้ผมได้บอกปี้น้องไปแล้วนะครับ โครงสร้างหลังคานะครับ ปี้น้องครับ เฮาจะปุกมุง มุงเป๋นทรงลักษณะเป๋นทรงโมเดิร์นนะครับ บ้านเฮาฮ้องว่าทรงหมาแหงนนะครับ ขนาดความกว้างนะครับ ตี้ได้แน่นอนแล้วนะครับ ต๋อนนี้นะครับ ตกสะกึ๊ดละนะครับผม นะครับ ก็ได้กว้างอยู่ 6 เมตร ยาว 6 เมตรนะครับ เป๋น 6 คูณ 6 เลยนะครับ 36 ตารางเมตรเลยนะครับ ปี้น้องครับ นะ ส่วนหลังคาใจ๊ความยาวของแผ่นมุงด้วยแผ่นไมโนชีทนะครับ ใจ๊ความยาวอยู่ 7 เมตร 70 นะครับ พี่น้องครับ เราจะมุงเลยขึ้นไปด้านหน้านะครับ เพราะว่าโซนของด้านหน้านี่นะครับ ห่างจากเสาเมตร 20 นะครับ เราจะต้องพุกมุงหลังคาให้มันเลยนะครับ เลยไปตรงนี้ นี่เป็นงานของส่วนวันที่ 3 นะครับ พี่น้องครับ พื้นก็เป็นพื้นไม้บ้านเก่านะครับ ที่ได้ซื้อมา อาจจะบ่ปอนะฮะ บ่ปอ เราอาจจะต้องหาไม้มาเสริมนะครับ พี่น้องนะครับ วันที่ 3 นะครับ พี่น้องคงจะอัปเดตให้กับพี่น้องได้ผ่อเต้าอี้ก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวเรามาอัปเดตต่อนะครับ วันนี้คงยุติแต่แค่นี้นะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 นะครับ พี่น้องจะมาอัปเดตการทำศาลากลางสระนะครับ เป็นวันที่ 4 แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเหล็กคงบ่ปอนะครับ วันนี้ก็เลยได้ซื้อเหล็กมาเสริมนะ จริงๆ ต้องการอยากได้เหล็กดำนะครับ พี่น้องนะ ดูแล้วมันราคาถูกกว่า แล้วก็นะ มีความหนากว่านะครับ แต่ว่ามีบ่ครบครับ ก็เลยว่าต้องซื้อเหล็กกัลวาไนซ์ ซึ่งราคาแปงกว่านะครับ พี่น้องนะ เอามาเสริมตวย ซึ่งเหล็กก็นะ พี่น้องคงจะฮู้นะครับ ช่วงนี้คือมันขึ้นราคามานะครับ ยิ่งราคาน้ำมันแปงเต้าใดเหล็กก็จะแปงขึ้นนะครับ พี่น้องครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 นะครับ ซื้อเหล็กมาเตรียมเพื่อจะทำขอบศาลานะครับ ขอบให้เป็นแนวกันตก หรือว่าเป็นราวนะครับ ราวจับ แล้วก็คงจะต้องอะแดปเป็นลักษณะเป็นตี้วางของโต๊ะด้วยนะครับ พี่น้องนะฮะ วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้ว เดี๋ยวช่างเปิ้นจะทำ อันนี้คือสีนะครับพี่น้อง เป็นสีกันสนิม น้ำมันสนนะครับ บ่ได้โฆษณาหื้อร้านนะครับ <laughs> ใจ๊สีดำนะครับ สีดำด้านนะครับพี่น้อง เป็นแนววินเทจหน่อยนะครับ เป็นสไตล์แบบดิบๆ หน่อยนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวช่างคงจะต้องลงมือทำเกี่ยวกับเรื่องของการพ่นสีกันสนิมก่อนนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้วันที่ 4 มีความคืบหน้าอย่างไร เดี๋ยวจะได้ไปทำกับพี่น้องได้เยี่ยมกันนะครับ พี่น้องครับ ครับ พี่น้องครับ ขณะนี้ในช่างของเราช่างเล็กนะครับ ตอนนี้เป็นช่างสีจำเป็นนะครับ ก็ทำสีพ่นสีกันสนิมนะครับ ได้ทั้งเหล็กแล้วก็สีตวย แล้วก็จะรวมมิตรนะครับ จะเยียะอันช่างไม้ตวยนะครับ ขณะนี้ก็ทำการพ่นสีอยู่ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะหื้อเบอร์โทรของช่างไว้นะครับ อยู่ละแวกใกล้เคียงที่จะใช้บริการ ช่างเจียมนะครับ ช่างเจียมบ้านตาแก้วนะ ฮู้จักกั๋นมาเมินแล้วครับ ฝีมือดีมากนะ ฮู้จักกั๋นมา 20 ปี๋ละ ใจ๊บริการกั๋นมาโดยตลอด และนี่เป็นการพ่นสีนะครับ กันสนิมนะครับ ใจ๊สี สีดำด้านนะครับ พี่น้องครับ ฝีมือดี ใจเย็นครับพี่น้อง สีกันสนิมนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับพี่น้อง ตอนเย็นวันนี้นะครับ วันที่ 4 ของงานช่างตี้เปิ้นทำนะครับ วันนี้ได้สั่งซื้อเมลชีตนะครับ หลังคามุง ซึ่งทางร้านนะครับ ตี้จัดจำหน่ายก็ได้มานำมาส่งแล้วนะครับ เป็นเมลชีตความหนาตี้ผมใจ๊อยู่ประมาณ .35 มิลนะครับผม พี่น้องครับ ราคาก็หม้อปานกลางนะครับ บ่ถูกแล้วก็บ่แปงเกินไปนะครับ ความหนาก็จะดีกว่านะครับ 3.30 มิลนะครับผมพี่น้องครับ ขนาดความยาวตี้ผมใจ๊นะครับ 7 เมตรกับแหม 70 เซนนะครับพี่น้องครับ วันพรุ่งนี้นะครับ คงจะได้มุงนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่ 5 ของช่างตี้ได้ทำ จะมาทำศาลาอยู่ในสระของไร่นะครับผม วันนี้เป็นวันที่ 5 ซึ่งช่างได้ทำการมุงหลังคาเมลชีตนะครับ ซึ่งความยาวของเมลชีตตี้เฮาได้ใจ๊นี่ทั้งหมดอยู่ตี้ 7 เมตร 70 นะครับพี่น้องครับ วันนี้จะมีบรรยากาศตี้ร้อนน้อยนะครับ ถ่ายทำให้พี่น้องได้ยำนะ แป๊บเดียวคงจะเสร็จแล้วครับ แค่เจ็ดแผ่นเองนะครับ ครับพี่น้องครับ ขณะนี้ก็มีการเอาเมทัลชีทขึ้นนะครับ ก็จะมุงต่อ ตอนนี้มุงเป็นแผ่นที่เสร็จไปแล้วสองแผ่นนะครับ ขึ้นต่อนี่แหมสองแผ่นก็เป็นสี่ ทั้งหมดเจ็ดแผ่นนะครับ แป๊บเดียวคงเสร็จแล้วครับ แผ่นที่สี่แล้วครับพี่น้องครับ อันนี้ใกล้จะหันเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ โครงสร้างหลังคานะครับ ของศาลาของเรานะครับ พี่น้องครับ สุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับ ก็จะมุงหลังคาเรียบร้อยแล้ว ช่างแผ่นสุดท้ายขึ้นแล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ กระบวนการมุงหลังคา เสร็จก็คือตกแต่งนะครับ ใส่บังจมบังจาย เพื่อกันสาด กันแดด กันลม กันฝนนะครับ พี่น้องครับ แผ่นที่เจ็ด ครับพี่น้องครับ คงจะเป็นอันเสร็จการทำโครงหลังคานะครับ มุงหลังคาของการทำศาลาในสระ ในไร่ที่นี่นะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ 5 วันนะครับ เป็นงานที่ช่างได้มาเก็บนะครับ เป็นการงานเก็บนะครับ งานแก้ตวยนะครับ ของช่างแหมชุดหนึ่งนะครับ ที่เปิ้นได้ปลูกเสาไว้หื้อนะครับผม นะ ใช้เวลาน้อยนะครับผม ก็ช่างเปิ้นใจเย็นนะครับ พี่น้องครับ คงปะกั๋นใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปหื้อกับปี้น้องได้เยี่ยมได้ผ่อนะครับ ว่าเฮาจะทำราวแล้วก็ทำก๋านตกแต่งในศาลาหลังนี้หื้อมันเหมาะมันงามจะใดนะครับ ปี้น้องจะได้ถ่ายทำต่อไป แล้วปะกั๋นใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับปี้น้องครับ